ช่วงนี้ครับกลับมาสู่รายการสาระแนจังนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส เครือข่ายของคุณทุกที่ทุกเวลาครับ
อืม
นะฮะเดี๋ยวนี้ก็จะต้องพยายามอนุรักษ์กันไว้นะครับศิลปะวัฒนธรรมไทย
ฮะ
เด็กเดี๋ยวนี้เขาเล่นอะไรรู้ไหมเขาเล่นเกมเขาเล่นเน็ตสมัยพี่พี่เด็กๆนี่พี่เล่นอะไรครับ
อืม
เล่นยาครับ
เล่น
อ่ะทำไมฮะยาคูตอนเด็กๆผมกินสะสมจุลินทรีย์ตั้งแต่เด็กครับ
พูด ต้องต้องต้องพูดเรื่องดีๆนะครับเป็นช่วงนี้ช่วง
ทำไมฮะ
Rat Can Do หนูทำได้
อ่า
นะฮะแต่ว่า
วันนี้มีเด็กที่ไหนครับมาโชว์
เป็นลิเกครับ
เป็นลิเกเหรอครับ
เป็นลิเกแล้วเป็นเด็กด้วยฮะลิเก
<laughs> เด็กเลยเหรอครับ
ลิ
การร้องลิเกนี่ค่อนข้างร้องร้องยากมาก
เหรอครับ
แต่เด็กพวกนี้ครับร้องเพราะมากๆเลย
มามาพบกับพวกเขาเลยครับกับลิเกเด็กคณะศรรามน้ำเพชร
เสียงปรบมือ โอ้ย โอ้โห ผมบ้า
อ่า
อ่าขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
โอ้ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับอ่า
แม่ ชุดนี้เจ้าได้แต่ได้มาจะตึงปุ๋ย ไม่ส่งโอ้ไม่ส่งตลกเหรอสวยอ่ะฮะ
เอางี้ดีกว่าเอาทีละคนทีนี่นี่นี่คนนี้
ฮะ
อ่ะคนนั้น
พระเอกพระเอกของเราเชิญข้างหน้าครับ
อ๋อนี่พระเอกเหรอ
ชื่อชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
อ่าเหรอฮะ
ศรรามครับ
ศรรามครับทำไมทำไมคนเล่นลิเกต้องเสียงอย่างนี้
ชุด ชุดที่ใส่นี้แพงไหมครับ
ประมาณสี่หมื่นกว่า
สี่หมื่น
สี่หมื่น
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวนี่ชุดสี่หมื่นเลยเหรอเพชรจริงหรือเพชรปลอมครับ
อืม
แหมลิปติดติดฟันนะฮะถูเอาเลยฮะอ๋อแล้วนะ
นี่นี่ให้ร้องก่อนไหมให้ร้องแบบบทพระเอกนี่เขาจะร้องอะไร
นะฮะ อ๋อเหรอ เฮ้ยเฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยนะเฮ้ยขึ้นเพลงผิดหันไปมองเงี้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพราะมากเลยนะฮะ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เขายังไงเดี๋ยวพี่เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่า
จะไม่มี หน้านายมาเป็นแรงใจ กัน พระเจ้า
อ่าถือเลยถือเลย
ยังไม่จบยังไม่จบ
อย่าจนอย่าเจ็บอยู่เก็บเงินทองจะได้มาขอ พวงมาลัย
นี่พระเอกฮะ
อันนี้อันนี้พระเอกผมมีตัว
ครับ
ครับ
โกงครับตัวโกง
มีตัวโกงอีกแล้วฮะ
เชิญครับตัวโกง นี่หน้าตัวโกงดูซะก่อน นี่ดูท่าดูท่า
นอนไม่หลับหัวใจมันก็สับประสาน ใจหายมาลายจนฝืนลืมตาใจเต้นไม่เห็นแม่แม่มายืนมายืนมายืน แบงค์ร้อยก็ให้คนนั้น แบงค์พันก็ให้คนนี้
นั่น
ห้าร้อยก็ให้คนนั้น ห้าพันก็ให้คนนี้ว้ายกองได้ยี่สิบ
คือนี่คือผู้ผู้ร้ายของเรา
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่ออะไร
เลิกชัยครับ
อ้าว เลิกก็ไปสิ
ไม่ใช่ชื่อเลิกชัยครับ
เลิกนี่แค่เลิกชัยนะครับมาเจอลีลาของผมครับนี่ลีลานี่คุณยายกายสิทธิ์ของผมฮะ คนนี้ฮะ
นี่นี่รับรับบทเป็นอะไรคะ
ก็บอกเป็นนางโจ๊กค่ะ
เออเป็นนางโจ๊ก
ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อเนนค่ะ
ชื่อเน
ชื่อเนนเหรอคะ
ไอ้นี่เป็นไซนัสหรือ
ชื่อเนนนะคะ
อายุเท่าไหร่
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้อายุตัวเองด้วยฮะ
อายุเท่าไหร่
เออลอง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 
อ่ะลองแล้ว
เอลยี่สิบหกอกสามสิบห้าแต่ไอ้ที่ว่าลืมวัด เนี่ยแหละดาราตัวแย่ เนี่ยแหละดาราตัวแย่ ดาราตอแหล หน้าลง
โอ้ นี่
นี่เหมือนวิญญาณไม่อยู่กับร่างเลยนะ
เออ
อันนี้ อันนี้ใช้กดปุ่มไว้เนี่ย
เออคือจริงๆแล้วเนี่ยน้องๆเดี๋ยวเขาจะมีการแสดงนะฮะแล้วก็การเล่นลิเกนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
เอางี้ดีกว่าพี่เปิ้ล
ครับ
เราไปเล่นกันไหมครับ
เดี๋ยวจะเล่นเรื่องอะไรกัน
เมงรายข้างรักครับ
อะไรนะคะ
เมงรายข้างรัก
เมงรายข้างรัก
อ๋อขอเล่น
เล่นได้เล่นได้ต้องออกแขกก่อนนะถ้าเกิดจะเล่นอ่ะ
ขอเล่นด้วย
ได้ไหม
อ๋อสบายมาก
ถ้าออกไม่ออกแขกไม่ได้ออกไปจากที่นี่เลยนะครับ
อ๋อขอบคุณครับ
นี่นี่ใครออกแขกได้ใครออกแขกได้
อ่ะเริ่มได้
เอาไปข้างหน้าเลยไปข้างหน้าเลย
นี่
ลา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  ลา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 
กูละกลัวชาชากูละกลัว กูละกลัวนึกเหรอว่ากูไม่กลัว
กูไม่กลัวจ้าจ้ากูไม่กลัว กูไม่กลัวจ้าจ้ากูไม่กลัว
เฮ้ยจระเข้ เฮ้ยจระเข้เฮ้ย เฮ้ย ลองมาลองมาแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ครับกลับเข้าสู่รายการสาระแนจังนะครับช่วงนี้ช่วง Rat Can Do หนูทำได้นะครับสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ เอ็ม Max ชีวิตไม่เคยหยุดนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเราไปพบกับคณะลิเกศรราม-น้ำเพชรในท้องเรื่องเมงรายคลั่งรักได้เลยครับ
ลิเกศรรามรุ่นจิ๋ว ยี่ปัวซาปัว ทั่วหน้า ต่างสั่งสินค้า จองคิว
จริงเหรอพระองค์อ่ะ แหม งงละสิว่าฉันเป็นใคร
ขอทานใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่
ใครอ่ะ
เป็นอำมาตย์ไง แหมคอยมาช่วยพระองค์อ่ะ ได้ข่าวว่าอยากจะมีกิ๊กละสิอ๋อ กูบ้าอยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ย อันนี้ว่าแต่พระองค์เถอะ ตกลงมาเนี่ยเราจะคุยกันเรื่องอะไรเนี่ยฮะ
เอาล่ะ มาพร้อมหน้าพร้อมตาก็ดีแล้วจะจัดงานแต่งงานให้กับพวกเจ้านะพร้อมๆกันทั้งหมดเลย
โอ้ยมาดีใจจังเลยนะเนี่ย
เจ้าพี่ไหมคะ
ชักจะรำคาญนิดหน่อยแล้วล่ะ
โชคดีนะมันรำคาญนิดหน่อยแหมแต่รำคาญเยอะแล้วก็
เจ้าพี่ตอนนี้พระราชธิดาของท่านพี่ผาเมืองน่ะก็มาพร้อมเลยนะเพคะ ท่านพี่จะให้ใครแต่งงานกับใครล่ะเพคะ
เออ พ่อน่ะจะแต่งตั้งให้เจ้าขุนสงคราม แต่งงานกับเจ้าหลานสร้อยคำ ส่วนเจ้าเครือน่ะก็จะให้แต่งงานกับเจ้าหลานสร้อยแก้ว
เจ้าหลานสร้อยแก้วโอ้ยเป็นบุญของพระองค์จริงๆ
เสด็จพ่อพะยะค่ะและคู่มั่นของกระหม่อมฉันน่ะ สวยไหมพะยะค่ะ
นี่เจ้าเครือ พ่อรับรองได้เลย ว่าสวยไปหมดเลย
สวยไปหมดเลยยังไม่เคยเห็นคู่ครองเหรอโอ้โหพระองค์ต้องรีบเอามาโชว์แล้ว
เราอยู่ไหนล่ะ
สร้อยแก้วออกมาพบพี่เขาได้แล้วลูก
โอ้โห ต้องงาม
นานแล้วเนี่ย เขาบอกว่างามนะ
ต้องงาม
ไม่ต้องร้องมาเล่ามาเลยดีกว่า
นี่ยังไม่ได้ครึ่งเรื่องเลยนะเนี่ย เรียกเรียกฉันง่ายๆว่าดาการดาแล้วกันนะคะ
โอ้ยขอเดชะพระเจ้าค่ะ
จ้า
อย่างงี้เนี่ยไม่ได้สวยงามหรอกอย่างเงี้ยสุกงอมเลยอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยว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 แหมใจเย็นๆสิ
ไม่นึกเลย ว่าคู่มั่นของหม่อมฉัน หล่อเหลือเกิน
เสด็จพ่อพะยะค่ะถ้าเสด็จพ่อจะให้กระหม่อมฉันแต่งงานกับสร้อยแก้วแล้วก็ให้กระหม่อมฉันไปแอบเหงาดีกว่าพะยะค่ะ
แม่ถ้าไม่ใช่เด็กแล้วกระโดดเตะปากแตกไปแล้วนะเนี่ย แต่งกับหม่อมฉันนะเพคะ
ไม่เอาไม่แต่ง
หม่อมฉันดูดีร้อนฉ่าทุกองศาอยู่แล้วนะ นำเสนอสิ่งดีๆสู่ชีวิตอย่ามาปฏิเสธ เดี๋ยวป้าเตะสไลด์โค้งเลย นะแต่งแต่ง
ไม่แต่ง
แต่ง
ไม่แต่งแต่งไม่แต่ง
อะไรอะไร
ทำอะไร
พูดอุ้ยโทษโทษพูดอะไร
เฮ้ย
จะเอาไปแล้ว
เฮ้ยพระองค์แล้วเราจะทำยังไงกันเนี่ย
หอคำพี่น่ะดีใจจริงๆเลยที่ลูกของเราน่ะได้เป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว
คำถูกกับคำผิดน่ะมารู้จักนางสนมซะสิจ๊ะ
ว้าวคนเดียวเบิ้ลสอง
ตามองตา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแกเอาเหรอเดี๋ยวแกจะเอาเหรอเนี่ยฮะ แกมาถึงแกไปชวนจ้องตานี่เดี๋ยวเห็นตัวอย่างเงี้ยแกกินเลยนะ
เอาเถอะนะดีกว่าไม่ได้อะไร
โอ้โห
ตามองตาสายตากระจกมองกันรู้สึกเสียวซ่าหัวใจจะไม่รักเธอก็ไม่รักจะไม่ลงฉันก็ไม่ลงรู้สึกคนของเธอไม่ได้ เธอจะงานที่ไรกับดอกไม้ที่เธอพกมาแวบแวบ
กูไม่กลัวช้าช้ากูไม่กลัว กูไม่กลัวช้าช้ากูไม่กลัว
เอา
มีการมีการ
ตาแกแล้วตาแกแล้วเอาเถอะนะตาแกอะ
ลองดิลองมั่งดิ
ลอง
เอาดิลองเด็กซะหน่อย
ออกมาสิออกมา
ไปสิตัวเล็ก
กูละกลัวชาชากูละกลัว กูละกลัวนึกเหรอว่ากูไม่กลัว กูไม่กลัวเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหดูดิรองเท้าไม่ใส่ดำปีเลยนะ โอ้โห น่าอ่ะถ้าอย่างนี้เฮ้ยถ้าอย่างนี้ต้องเล่นฉากหน้ากันใหม่ไหม
อ้าว
ได้ไหม
นี่เขาไปเล่นกันแต่นะเปิ้ลไม่ต้องไปเล่นนะ
เออโหเรียกใครนะว่าเดี๋ยว
โอ้พงพอก่อนเถอะนี่ก็ดาบยังก็ไม่ได้รับเลยคมหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยว
รับดาบสิ
เออ เออ โอ้โหดาบดาบไม่
ดาบติด เฮ้ยใครเอาดีๆสิกำลังซ้อมเพลงดาบอยู่ไหมคะ
ไหน
เฮ้ย
ไม่เห็นเลย
อะไรเนี่ย
แต่ดอกไม้เนี่ยจ้ะพี่
ทิ่มตูดทิ่มตูดเจ็บนะเว้ย
เจ้าขุนเครือ มาตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะ
สถานที่นี้เป็นอุทยานรานซ่อมของเราเราขุนเครือรัฐต้องถามแม่นางสร้อยคำต้องหาว่าแม่นางสร้อยคำอะมาตั้งแต่เมื่อไหร่กันล่ะ
เออจริงสินะถ้าอย่างนั้นกลับแล้วนะ
แล้วก่อน
ว้ายเจ้าขุนเครือ ฉันด้วยงูเจ้าขุนเครือ เจ้าขุนเครือ
ต้นต้นไม้อะไรกลัวงูวะเนี่ย
เจ้าขุนเครือไล่งูให้คอยสร้อยคำที
เดี๋ยวเน่เน่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
งูมันมาตั้งนานแล้วเพิ่งจะตกใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงจะมีอะไรจะพูดไหมเนี่ย
โอ้มาเห็นแม่ตั้งหัวดอแล้วนะ
พูดแรงมึงไปเลยแก
งูข้ามถูกไล่งูไปเพราะแม่นางสร้อยคำเขากลัว
เอาไว้
เฮ้ยไล่งูทางนู้นดิไล่ทางนี้ทำไมกูกลัว
เจ้าขุนเครือ ถ้าอย่างนั้น ไปแล้วนะ
งู
ว้ายเจ้าขุนเครือ
ไปแล้ว
เอาหน้าต่อตาเลย
ไม่เคยรู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคย กอดกอดมากทำไมทำอย่างนี้ ทำไมทำอย่างนี้ อุ้ยทำไมต้นไม้ทำไมทำอย่างนี้พระองค์เป็นคู่มั่นของหม่อมฉันแล้วเงือกเนี่ย
พี่ไม่ได้ทำมาสร้อยแก้ว
ไม่ได้ทำได้ไงเมื่อกี้เห็นกอดอยู่
ไม่เชื่อ
เดี๋ยวมันตบกระบังล้มเลย
แต่พี่มีพยานนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มันกลัวงูหรือกลัวผีกันแน่วะเนี่ย
เดี๋ยว
ฮะ
นี่ขนมสายไหมใช่ไหมเนี่ย
ไอ้คำทุก เป็นความจริงหรือไม่
ถ้าไม่เชื่อนะถามต้นไม้ดูก็ได้เนี่ย
ไหนบอกมาสิ เขาทำกันจริงไหม
เขาเขาไม่ได้ทำอะไรกัน จะบ้าเหรอเดี๋ยว
ไม่กอด
ไม่ได้กอด
กอดอยู่ต้นไม้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคนอ่ะ
เอ้าก็เอา ก็ถาม
ไม่รู้อ่ะเราเชื่อถือไม่ได้ต้นไม้
ใช่แล้วใครจะตัดสิน
เขาเจ้าเมงลายน่ะจะเป็นคนตัดสินเอง เกิดเรื่องอะไรขึ้นนะ
เอาเขาเล่นกันตั้งนาน <laughs> ยังจะมาถามเล่นกันจนจะเลิกอยู่แล้วยังจะมาถาม
เจ้าเครืออยู่กับสร้อยคำงั้นเหรอ
ใช่
เอ้า
ถ้าอย่างนั้นก็เปลี่ยนคู่กันเลย
เอ้า
เจ้าเครือก็แต่งงานกับสร้อยคำไปเลยแล้วกัน
เอ้าทำไมง่ายอย่างเงี้ยพระองค์
แล้วหม่อมฉันล่ะคะ
เออจะให้เป็นผสม
คู่กับขุนครามไงนั่นไง
ลูกออกมาไม่เหมือนนกเพนกวินเหรอคะเนี่ย
แล้วเจ้าเห็นต้นไม้ต้นนี้ไหมล่ะนี่นั้นตัดไปเลยไปทำเรือนหอ
อ้าวอ้าว
ได้ได้ได้
จัดการเลย
โอ้
ก็หวังไว้ว่าก็คงจะเป็นเรื่องแบบ happy ending นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ คณะลิเกเด็กนะครับ ขอเสียงปรบมือสำหรับศรรามน้ำเพชรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับกับรายการสาระแนจังสักครู่เดียว